เฮ้ยมัน
ได้หรือเปล่า
มันสลับไปได้
ได้ค่ะ
แจ็คพี่
แต่เนี่ย
พร้อมพร้อมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเนี่ยรุ่นเก่าติดกันสามคนน่ะ
ว่าเนี่ย
มากินแล้วเหรอ
โอ๊ยอยู่ใกล้น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกกี่จะต้องอยู่ไหนล่ะใครติดกันห้อง
เจ้าดอกเอ้ ย แล้ว
ว่าไปเรื่อย
ลูกกีมามามาหามานี่มานี่
เออนี่ไง เราคิดไง
ห้ามสลับที่อยู่กันแล้วนะคะ
พาทิตย์ไม่ตก
โอ้ยไม่อยากโอ้ย
ได้ไหม
อ๋อ อ่ะเกมนี้นะคะ จะต้องสมมติตัวเองเป็นสัตว์ห้ามบอกใครไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
เป็นงัวกระทิง
และต้องซื่อสัตย์ด้วยนะคะ ต้องสมมุติตัวเองเป็นสัตว์ อ่า เอาสัตว์อย่างนี้
ตะขาบ
บอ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 
แมว
กูจะคิดออกก่อน
สัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่
อ่าสัตว์ใหญ่บนโลกนี้ ที่มีชื่อภาษาไทย
ฮะ
ใหญ่
เดี๋ยวตกเลยนะ
พี่โปนี่ใช่ไหม
ใช่เออเนาะ
สัตว์ใหญ่กับ
อ่ะสัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่ขึ้นมาคนละชื่อห้ามบอกใครไม่ได้อีบี
อะไรไม่ปีแล้วเหรอ
อีบีเอาพี่แจ็ค
ไม่พี่แจ๊คไม่ใช่สัตว์พี่แจ๊คเป็นพระอาทิตย์
ปกติเวลาคน
เล่นเล่นเล่น
เฮีย แสดงว่าเฮียเฮียเนาะ เอาด่าอีบี ไหน
ค่ะ
อ่ะคราวนี้ ถ้าสมมุติว่าพี่พูดชื่อสัตว์ชนิดไหนให้สัตว์ชนิดนั้นนั่งลงไวๆที่เราเลือกที่พี่เลือก
ที่เราเลือกใช่ไหม
ที่พี่เลือก ถ้าสัตว์ชนิดนั้นนั่งลงได้ห้ามรอด ถ้าสัตว์ชนิดนั้นนั่งลงได้ จะนับไปถึงหนึ่งแต้มหมายความว่าสมมติว่าบิ๊ก บิ๊กเป็นสมงใหม่เมื่อนั่งลงได้บิ๊กจะได้หนึ่งแต้มแต่ถ้าบิ๊กนั่งลงไปได้ ไอคนที่กองไว้คือสโมเก่ามันออกก็จะได้สองแต้ม
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวจับทางมาได้
ได้ไหม
โอเคยังโอเคยัง ทุกคนทุกคนโอเคยัง
ไม่ปลอดภัย
ยังไง
โอ้ ยังไง
นั่งได้หนึ่งคะแนน
อ่ะฟังใหม่ ตอนนี้เราเป็นสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่งเป็นสัตว์ใหญ่ในโลกนี้เนาะถ้าพี่พูดชื่อสัตว์ชนิดนั้น ให้นั่งลงติดกับพื้นให้ได้ เราจะได้หนึ่งคะแนนของทีมเราแต่ถ้านั่งลงไม่ได้ทีมข้างๆจะได้สองคะแนน
กาเอาชนะ
พร้อมนะคะพร้อมนะคะ
ก่อน
ปอปอปอช่วยด้วยนะ
ไหน
ลองที่ไว้ มาได้
กูส่งกระแสจิตให้มึงเลย
ปาวาน
ฮะ มาวานมึงบอกว่ากูนั่ง ใส่คิดว่า
ชนิดสอง ยีราฟ
ทำไม ต้องฟ้องกันไม่ใช่เหรอแล้วมือออกทำไมอ่ะ
เออมือคล้อง
ดึงมือออกแบบนี้เลย
ไม่อันนี้ทดลองว่าอันนี้ผิดนะ
ได้ไม่ใช่เหรอพี่
อ่าเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
บีรู้สึก
บีเปลี่ยนใหม่
เดี๋ยววิสเกลิงตลอดเลยนะ
กำจัดจุดอ่อนมึงมาย่ำตีนกูอย่างไอ้บิ๊ก อ่ะพร้อม เห็นก่อคมควันกูนะย่ำตีนกู
อีคิสแต่คิดพอดีคิดตีสิกูนะเบอร์
ต่อไปสัตว์ชนิดต่อไปฮิปโป กระทิง เลิศ ตอนนี้จลิมจลิมนั่งได้หนึ่งคะแนน เติ้งนั่งไม่ได้สองคะแนน ตอนนี้นำไปสามคะแนนแล้วสำหรับสโมชุดใหม่
สามสองเอา
เกาดิ
เออสำหรับ
สองสามสี่จะมีไปเท่าไหร่นะ ห้าแล้ว
อะไรไม่ใช่นั่งไม่ได้แค่หนึ่งคนไม่ใช่เหรอ
ก็ ก็ต้องได้คะแนนสิ
คนละคะแนนไงก็เป็นสองคะแนนไงคะ
อะไรนะกำจัดจุดอ่อน
เอออีก ตอนนี้สโมชุดเก่านำไปแล้วสามคะแนน ตอนนี้เติ้ง กับจลีมต้องเปลี่ยนชื่อสัตว์นะคะ ถ้าพร้อมแล้ว
ต้องนะ
สัตว์ชนิดต่อไปคือ สิงโต
แล้วคนเล่นอ่ะ
สัตว์ชนิดต่อไปคือ กระทิง
ไปแล้วเหรอ
โอ้ย
สัตว์ชนิดต่อไปคือสมเสร็จ อีไออีบอ
มันมันยักออกอ่ะแค่นี้ก็
เนี่ยปล่อย
อ่ะ ยักออกอ่ะ
ขอ challenge ค่ะ
ได้หนึ่งคะแนน
ขอ challenge ค่ะนาที
ดูดูไม่เป็นไรให้นางไปเถอะเรานำไปแล้วสามนางได้แค่หนึ่งคะแนน
ประมาณ
อันนี้ใหญ่ก่อน
อ่าลองลองจับเป็นวงกลมอ่ะ
นี่สาววีแล้วเนอะสาววีแล้วเนอะ
ใหญ่กับผมกับใหญ่แล้วนะ
อันใหญ่เหรอ
อันนี้เล็กอ่ะ
เล็กนี่
เล็กเล็กเล็กมา
เออเนี่ยใหญ่
อ่ะเท่ากันยัง
สลับ
สองยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค
อ่าสลับนะ
เอาแล้วก็แทรกไปเลย นะอย่างนี้อ่าจบ เข้าใจก่อนอย่าเล็กอย่าเล็กอ่ะ แทรกมาสิ อันนี้ถือเป็นใหญ่อ่ะ
ผมว่า
ลองได้เขาขี้โกงอ่ะ
เอาคนแรก
เออไม่เป็นไร
เอาห่วงยางไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้ผู้ใหญ่มีสิทธิ์ลอง เฮ้ยพี่โอเคหมดเวลาหรือยังหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว หมดเวลาเริ่มเริ่มเริ่มจากยีนชุดเก่าก่อนนะครับชุดเก่าเอาชุดใหม่ชุดใหม่ก่อนคนแก่เริ่มก่อน เก่าเริ่มจากยีนชุดใหม่ก่อนนะ
ไม่ได้
เอาละเด้อเอาละเด้อ
มาเลยต้องเล่น
สอนลูกน้องไง
เอาหรือยังเอาหรือยังไม่ไม่เริ่มจาก
เพราะพี่
ต้องมีพร้อมฟังพี่คนเดียวเพราะพี่เป็นคนดำเนินรายการ
ของแน่
เรามาในฐานะเจือนมหาลัย
เดี๋ยวเอากองมือกันครับผม อ่ะพร้อมนะครับทีมสมอใหม่พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
โอ้เสียงไม่เสียงไม่ดังเลยสมอใหม่พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เออโอเคพร้อมแล้ว สามสองหนึ่งเริ่ม
ครับเอาละครับ
ไปสิ
เอาแล้วเอาแล้ว
เออเลิศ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 ได้ยังได้ยัง
เพื่อขโมยเรื่องสู
ตายละตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้ว
บางกล้องกลัวนะ คุณตำรวจมีการบุกรุก
โอ๊ยมึงมันโวยขนาดเลยอ่ะ
แล้วก็ย่อแล้วก็ย่อ
หุ่นแต่ละคน
เอาก้าวมา
ยังยัง ไปต่อแหละเดี๋ยวก่อนกองไปถึงมือข้างปูน กองไปถึงมือข้าง
ย่อย่อแล้วก็กลับมา
เออนั่นแหละ
แล้วก็เป๊ก
เอาคืนเอาคืน
นี่
ย่อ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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขึ้น ย่อ
ห้ามใช้มือ
จะละ
โลกเรียนแบบเนี่ย
ไปเลยไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
ย่อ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 แล้วก็เปิด
อีโพสเตอร์มึงมานี่
เปิดเปิดแล้วก็ย่อ
มันใช้เดียว
จ้ากีตาร์นี่มันเร็ว
โพสเตอร์มึงมาคนเดียว
ทีมซิว
โอ้ยจับจับจับ
หลักฐานมีแล้ว
ย่อย่อมิ้นย่
ย่อย่อสายย่อครับสายย่อ
อันนี้มันอย่ามา
มันน่าได้ง่าย
สองนาทีกับเก้าวินาทีครับ